ตุ่นโดนไหม ตุ่นต้องถามนันรุนครับ แต่โซนนี้เขากินเยอะไง โจน่า โจน่า ไปไหนครับพี่สิงตี ดูพุงทุกคนดูพุงจะติดพื้นอยู่แล้วหล่น moodeng เฮ้ยวันนี้โจน่าเคลือบอะไรมา โจน่าเคลือบอะไรมาสีน้ำตาลคนดีใจ
ไล่ลูกเด็ด
โจน่าเคลือบอะไรมา
พ่อมดแดง มดแดงอยู่ใต้คุณพ่อมันขึ้นด้วย
เฮ้ยตกใจ รู้เรื่องวะเนี่ย
พ่อพ่อพ่อ ลุกลุกพ่อลุกพ่อลุก พ่อมันเกี่ยวเลย
แล้วโจน่าโดนรถแล้ว โดนสั่งรถแล้ว อย่ามาอ้าปาก อ้าวไปงับลูกทั้งนั้นเนี่ย นี่เด้งผิดอะไร ไปงับเด้งทั้งนั้นเนี่ย ดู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 เลี้ยงลูกเหนื่อยนะโต๊ดขอกินหน่อย โอ้ยพาลูกเคลือบด้วยพาลูกเล่นอะไรไม่รู้เนี่ยดูไอ้เคลือบเต็มตัวหมดเลย กัดตูดลูกอีก เด้งทำหน้าแบบบูบี้มากเลยทุกคน มองหาอะไรอะอิ่มคืออะไรฉันไม่รู้จักโจน่ากล่าวไว้ เอ็นดูไม่รู้ตัวเออโจน่าไม่รู้ตัวโต๊ดพาซ้อนท้ายไปวัดเลย ไปอยู่วัดที่ป่ามั้งโจน่า จูงไป มีสายวัด
จะขายเป็นไก่
<laughs> เด็กหาอะไรอ่ะโจน่าเบื่อเพื่อนโต๊ดโอ้โหเบื่อกันอีกแล้ว สายตาว้าวอนมากโจน่าอยากสวบ ปีนไม่ไหว เออโดนรถอาหารนี่มันจะมาขอไง แต่ดีพี่เปิ้ลเห็น ใช่ครับ โจน่าจะ ไปโหลดร้านไหนมาก็ไม่รู้โจน่า โจน่าจะฟ้องกระทรวงแรงงานทำงานแล้วโดนลดค่าแรง ขอเงินลูกฝากต่อซื้ออาหารเลย เออ ได้เตรียมตัวนอน ใช่ เดี๋ยวกิน เดี๋ยวกินหญ้าบนพื้น
ติดตรงนี้ดีกว่าว่าต้นไทร ไอ้ต้นยูคาลิปข้างหน้านั่นน่ะ
ต้นไหน
ไอ้ตรงข้างหน้าข้าวหมูเด้งอ่ะ
หน้าข้าวหมูเด้ง พี่
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกกระสอบหนึ่ง
พี่ต้องตอกตำปูอีกนะ
ฮะ เจอซอยหน้าบ้านแต่พรุ่งนี้อ่ะ
โทษชาโทนี่สวัสดีครับพี่ปู
บ้านแฟนเขาอยู่ที่ขอนแก่นไงเดี๋ยวเขาส่งมาให้กระสอบหนึ่ง
คุณโตได้ไอซีหมูโจนี่นะ
โอ้โชว์หน่อย
ได้มาอีกแล้ว
ได้มาอีกแล้ว
ย่า
เนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ เขาว่าเรียกว่างวงช้างเพราะว่ามันมีมาออกมาอย่างเงี้ย มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสมุนไพรอะไรในมุ้มันจะมีกลิ่น อือหือนี่กลิ่นโคตรแรงมัน
ขาหมูบอกอย่ามาหลอกหมู <laughs> ขาหมูบอกเลิกงานแล้วไม่บอกฝนตกมาเพิ่งตกไป
เฮ้ย เอาหมูเด้ง ใช่ไหมหมูเด้ง ใช่ไหม
จะหิวอีกแล้วเหรอ